สวัสดีครับ น้องอายร้องเพลงเพราะไหมครับ เพราะไหมครับ ถ้าเพราะขอเสียงปรบมือหน่อยให้น้องอายหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เพราะมากเลย
ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าน้องอายเป็นคนที่มีความสามารถมากนะครับเพลงแรกที่ร้องคือเพลงสตริงใช่ไหมครับหรือเราเรียกว่าเพลงไทยสากลเนาะเพลงที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2 คือเพลงสากลนะครับ แต่วันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนจากรายการเพลงเอกเนี่ยจะนำบทเพลงเรียกได้ว่าเป็น 5 แบบเลย อันแรกสตริง
ค่ะ
อันที่ 2 สากล
อ่ะ ค่ะ
อันที่ 3 เราจะร้องเพลงลูกกรุงให้ฟังครับ
ตามคอนเซปต์ของรายการนะคะ
ตามคอนเซปต์ใช่ส่วนเพลงที่ 4 นะครับ ส่วนเพลงที่ 4 นะครับ เราจะเป็นเพลงสุนทราภรณ์ต้องมาคอยดูว่าเป็นเพลงอะไร และเพลงสุดท้ายจะเป็นเพลงลูกทุ่งนั่นเองครับผม
อ่าได้เลย
แต่เพลงคู่ของเราในวันนี้นะครับ เราจะขอมอบเพลงวนาสวาทให้ท่านวนาส
วนาสวาท
วาทให้ทุกท่านฟังครับ ยังไงช่วยกันร้องด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางว่างหาไทย
วางหทัย
พอรู้ตัวก็รักเธอเต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิสมัย ยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางฤดี
วางหรือดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะว่านาลี
วนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวี
เราจะรักภักดี ร้อยวิญญาณชีวิต
ที่วนาลีเอ่ย
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสา
ครับ
สา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลา งวางฤดี
วางหรือดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะว่านาลี
วนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวีที่วนาลีเอ่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่รู้สึกโชคดีมาก